สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า มื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองว่า ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นดัมพ์มือเพลากระบะค่ะ สเปคจะกว้างอยู่ที่เมตร 70 ค่ะ ยาว 2 เมตร 80 จ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง รุ่นนี้ก็จะบรรทุกได้ประมาณ 3 ตัน บ่เกิน 3 ตัน 5 ค่ะ จะใส่รางน้ำหน้าสี่เป็นโตคัสซี่จ้า คันนี้ก็จะเหมาะกับรถไถตั้งแต่ 36 ถึง 50 แรงค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจ สามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า
อันนี้เป็นคัน
อันนี้ก็จะเป็นองศาการดัมพ์นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นดัมพ์มือด้านนอกเป็นสีแดงค่ะ ด้านในเป็นสีเขียวตอง จะใส่รางน้ำหน้าสี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์โฉมของปี 2026 ค่ะ ก็จะมีบาร์หน้าหมวกด้านหน้าแบบนี้จ้า อันนี้เวลาเอาดัมพ์ลงนะคะ โฉมพ่วงรถไถปี 2026 จะเป็นแบบนี้ไปทุกคันเลยนะคะ จนกว่าช่างบอยก็จะเกิดไอเดียของ 2027 อาจจะดีไซน์แบบไปเรื่อยแล้วค่ะ คันนี้ก็จะมีที่วางกระติกน้ำให้ลูกค้าจ้า มีกล่องเครื่องมือแล้วก็แถมบังโคลนล้อแบบนี้ไปให้ทุกคันทุกรุ่นจ้า คันนี้เป็นกระทะขอบ 15 นะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์เบอร์ 225 เปิดได้สามด้านค่ะ ส่วนราวด้านบนถอดได้แล้วก็ช่างบอยก็ดีไซน์ราวบนให้ขัดกับตัวฝาข้างล่างค่ะ เวลาใส่ของแบบอัดหลายๆ ขายพ่วงก็จะบ่แบะตรงกลางนะคะ สนใจก็ติดต่อช่างบอย 0623417441 ค่ะ ส่วนสีสันของอู่ช่างบอยก็จะมีหลายสี มีมากกว่า 10 สีค่ะ ลูกค้าเลือกเองได้จ้า เดี๋ยวจะพา FC มาชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์คอลากของอู่ช่างบอยมหาสารคามนะคะ ซับดามให้แข็งแรง กันฉีกกันขาด เดี๋ยวจะพามาเบิ่งข้างล่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีการดามด้านหน้าให้จ้า กันเข้าเหล็กเข้ามุมค่ะ แข็งแรงแน่นอนจ้า เหล็กหนา อันนี้จะเป็นโฉมบาร์หน้าหมวกด้านหน้า ของพ่วงอู่ช่างบอยมหาสารคามปี 2026 ทุกคันจะเป็นแบบนี้ไปทุกคันเลยค่ะ
เป็นข้างละสาม
เพราะว่า ปล่อยมันดันออกแห้งนี่
บอเราใส่โซ่
งานทุกคันก็จะมีการรับประกันโครงสร้าง รับประกันเพลาจ้า ถ้าเกิดใช้งานไปภายใน 6 เดือน เกิดเพลาลูกค้าขาด สามารถแจ้งปัญหาช่างบอยได้จ้า เดี๋ยวช่างบอยเคลมให้ แต่งานทุกคันก็จะมีการระบุค่ะว่าเพลารุ่นใดใส่ได้จักตันค่ะ สมมุติว่าคันนี้ก็ใส่ได้บ่เกิน 3 ตัน 5 ถ้าลูกค้าไปใส่ 5 ตัน บ่เกินสองเที่ยว เพลาอาจจะขาดได้ ประกันก็ขาดคือกันจ้า ให้ลูกค้า ถ้าอยากใส่หลายลูกค้าต้องเลือกเป็นรุ่นเพลาท้าย เอ้ย เพลาท้ายหกล้อนะคะ
ให้ดูรูปว่าครึ่งเดียวเป็นแบบไหน